สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เริ่มไลฟ์หรือยังเอ่ยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าจอ YouTube หรือเปล่านะนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอดู ขอดู YouTube นิดนึงนะคะ มาหรือยังนะคะ วันนี้ วันนี้จะมาคุยในส่วนของหกทำไมนะคะ หกทำไม ที่ทำให้ใครหลายคนอยากทำออนไลน์เนาะ แต่ นะคะ ก็เลิกล้มไประหว่างทางนะคะ นะ หกทำไม แล้วไปอยู่ตรงไหนล่ะ เวลาที่ไลฟ์สดทำไมจินไม่เห็น ถ่ายทอดสดหรือยังคะเนี่ย เริ่ม stream หรือยังอ่ะ เอองงมากเลยนะคะ น่าจะมาแล้วนะ นะคะ เหมือนจะมาแล้วเนาะนะคะ อ่ะ หกเหตุผลนะคะว่า ทำไมใครหลายคนที่อยากจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ ก็ ทำได้แป๊บๆแล้วเลิกล้มไป เออ ใครเป็นแบบนี้อยู่บ้างคะ ใครเป็นแบบนี้อยู่บ้าง นะคะ ในส่วนของหน้าจอขึ้นหรือเปล่าเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ ถ้าไม่ขึ้นหน้าจอก็เป็นลักษณะของบอทของพอดแคสต์ไปนะ แต่ถ้าเป็นเป็นหน้าจอก็ก็จะเห็นหน้าจิน <laughs> นะคะ อ่ะ โอเค คือหกเหตุผลเนี่ยนะคะ เป็น เป็นสิ่งที่จินรวบรวมมาในระยะเวลาที่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่ๆน้องๆที่มาได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็โคชชิ่งกันนี่แหละ นะคะ ทั้งในทางออนไลน์ก็ดี ออนไซต์ก็ดีนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ จินก็เลยรวมมาให้เป็นหกเรื่องนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เอามาแชร์แบ่งปันให้นะ อย่างที่หนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คือ จุดเริ่มต้นน่ะ ไม่ชัดหรือว่า why ไม่ชัด คือเหตุผลของการที่จะประสบความสำเร็จอ่ะ มันไม่ชัด แค่อยาก งงไหมคำพูดนี้ คือเหมือนกับแรงผลักดันจริงๆอ่ะ มันยังไม่มีอะค่ะ แค่อยากแบบ อยากทำอะไรสักอย่างนึง แล้วก็เห็นคนอื่นเขาทำแล้วอยากทำ เห็นคนอื่นเขาทำแล้วเขาได้ตังค์ เราก็อยากได้ตังค์บ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือนะคะ ในขณะเดียวกันก็ เออ เห็นคนอื่นสำเร็จ ก็อยากทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย นะคะ โดยที่มันไม่ได้เกิดจาก why ของเราจริงๆว่า เราต้องการทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรให้ใคร นะคะ มันเลยกลายเป็นเหมือนแรงผลักดันไม่พอค่ะ พอทำไปสักระยะหนึ่งอ่ะ มันเหมือนกับ มันเหมือนกับ อ่ะ พูดพูดตรงไปตรงมาก็คือเหมือนกับไม่มีผลตอบแทนนะคะ ก็ก็หยุดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย อ่าก็หยุดไปก่อนโดยที่ โดยที่เราก็ ก็พักไป ก็หยุดก็เลิกล้มไปอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็จะมีเหตุผลประมาณนี้ ฉะนั้นตรงไปตรงมาค่ะ ถ้าวิธีแก้ก็คือต้องกลับไปถามว่าวันนี้นะคะ มันเหมือนกับเราจะเดินทางอะจุดหมายปลายทางที่เราจะไปมันคือที่ไหนเอาชัดๆและนะคะยานพาหนะหรือว่าเครื่องมือที่เราใช้เดินทางเนี่ยมันถนัดกับเราหรือเปล่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่ามันใช่เราหรือเปล่าเอออันนี้สำคัญนะคะ ซึ่งถ้าอย่างถามว่าทำไม Jin ถึงชอบในส่วนของ Digital Product และอยากทำในส่วนของ Digital Product Digital Nomad พวกเนี้ยนะคะเพราะว่าปลายทางคือ Jin อยากสร้างนะคะในส่วนของสินค้าในรูปแบบของดิจิทัลเนี่ยนะคะ โดยที่มันเป็น universe อะเป็นจักรวาลของ Digital Product เลยอย่างเงี้ยค่ะในการสร้างรายได้ ทำให้เราแบบใช้ชีวิตที่ไหนก็ได้หรือแม้กระทั่งเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าในวันที่เราเกษียณแล้วไม่ เอ่ออาจจะทำงานนิดหน่อยแต่ยังมีรายได้อะไรแบบเนี้ย หรือตอนนั้นอาจจะสักสิบปีข้างหน้าก็หกสิบไปแล้วเจ็ดสิบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ยังมีแบบมีรายได้เข้ามาจากในส่วนของดิจิตอลที่เราสร้างเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นระหว่างทางที่ทำเนี่ยมันก็มันเลยไม่ได้โฟกัสว่ามันจะต้องได้ตังค์เป็นกอบเป็นกำเลยทันทีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะนับความก้าวหน้าที่เราเห็นน่ะว่าเออวันนี้นะอ่าอย่างอย่างสมมติทำช่อง YouTube อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่ะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาแล้วนะอ่ะเรามีคลิปวิดีโอเพิ่มขึ้นแล้วนะอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งการทำคอนเทนต์เราสามารถทำคอนเทนต์ได้ทุกวันนะวันละหนึ่งคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น นะคะนะเพราะถ้าเราชัดเจนอะนะคะมันก็มันก็จะทำให้เรามีแรง drive ตัวเองไปข้างหน้า นะคะกับต่อมาอย่างที่สองเนาะสำหรับคนที่ทำออนไลน์ใหม่ๆหรือว่าคนเก่าก็ดีแหละนะอย่างที่บอกถ้าข้อหนึ่งยิ่งข้อหนึ่งไม่ชัดเนี่ยมาเจอข้อสองเข้าไปคือเจอความเงียบ เจอความเงียบบนออนไลน์เนี่ยใจมันเริ่มสั่นละนะคะคือยังไง คือเวลาที่โพสต์แล้วอะค่ะไม่มีคนมาไลค์ไม่มีคนมาเม้นหรือว่า หรือว่า พอโพสต์ขายก็ไม่มีคนซื้ออย่างเงี้ยเสียงในใจเนี่ยมันจะเริ่มกระซิบแล้วล่ะค่ะว่า เออเราไม่เก่งพอหรือเปล่าหรือมันจะไม่ work หรือมันจะไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ย นะคะซึ่ง Jin อยากจะบอกว่าความเงียบหรือว่าการที่เขาไม่กดไลค์ไม่กดคอมเมนต์อ่ะมันอารมณ์เดียวกับเราอะค่ะ บางเรื่องอะเราสนใจนะเราไปฟังแต่เราไม่กดเมนต์ไม่กดคอมไม่กดไลค์มีไหม Jin เชื่อว่ามี หรือบางเรื่องมันไม่เกี่ยวกับเราเราไม่สนใจเราก็ปัดทิ้งถูกไหมคะ มันก็เลยเป็นธรรมชาติและเป็นธรรมดามันไม่ได้หมายความว่าไม่มีคนไลค์ไม่มีคนเม้นต์มันไม่ใช่ว่าไม่มีคนเห็นแล้วไม่มีคนสนใจแต่คนที่เขาสนใจอาจจะยังไม่แสดงตัวหรือมันไม่มีคนสนใจจริงๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องผิดเพราะว่า เรามีหน้าที่ผลิตเพื่อให้เจอคนที่สนใจ และคนที่เป็นว่าที่กลุ่มเป้าหมายเราจริงๆ ฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่าการที่ยังไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนบนออนไลน์ หรือคนออนไลน์มาปฏิสัมพันธ์กับเราในช่วงระยะเวลาที่เรากำลังเริ่มเนี่ยนะคะ มันตัดสินไปเลยว่าเราไม่เก่ง คุณไม่เก่ง คุณไม่ดีพองั้นไม่ใช่ แต่อาจารย์อยากจะบอกเป็นกำลังใจอย่างนี้ค่ะว่า ทุกคนต้องผ่านช่วงเวลาเนี้ยค่ะ ของการสร้างสะสม เอฟ ซี อ่ะหรือฐาน ฐานลูกค้าในช่วงที่เรา กำลังทำใหม่ๆนะคะฉะนั้นถ้าเรายังไม่หยุดเท่ากับยังมีโอกาสเสมอ นะคะ และมันเป็นข้อดีค่ะ ในช่วงที่เรายังไม่มีใครติดตามเยอะ ยังไม่มีคนรู้จัก เราสามารถฝึกเหมือนกันกับจินที่มาฝึกเนี่ย จินมาฝึกไลฟ์ที่ YouTube นะคะ เพราะอะไร เพราะจินก็อยากทำคลิปลงมาแชร์แบ่งปันเรื่อยๆแหละ แต่ว่าอย่างหนึ่งที่จินติดก็คือจินทำคนเดียวเนาะ แล้วก็ตัดคลิปอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลานะคะ แล้วจินก็ทำงานสอนด้วยค่ะ นี่เลยแบบอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วงั้นไลฟ์สดไปเลย เอาสดๆไปเลยนะ ไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรเลยนะคะ เออ มันก็ได้คลิปเหมือนกันอย่างเงี้ย feel ประมาณเนี้ย ในขณะเดียวกันคือคนติดตามก็ไม่ได้เยอะอะไร ก็ถือว่าเป็นการฝึกไป นะคะ โอเคไหม ต่อไปข้อสามนะคะ ข้อสาม เหตุผลข้อสามก็คือ บางคนคือสมบูรณ์แบบจนไม่ได้เริ่มอ่ะ คือ คือต้องรอให้ perfect หรือบางคนก็คือวางแผนงานแบบรัดกุมจนเกินไปแล้วมันไม่ได้เริ่มสักทีอ่ะ พอไม่ได้เริ่มเนี่ย มันก็เป็นเหมือน เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนการเคลื่อนที่มันจะหนืดอ่ะ เหมือนรถบรรทุกที่เวลาเขาขึ้นขึ้นขึ้นเนินสูงๆอ่ะ ซึ่งแถวบ้านจีนรถบรรทุกเยอะ รถบรรทุกเวลาที่เขาจะขึ้นเนินเนี่ย โอ้โห แบบ เคลื่อนที่ช้ามาก หนืดมาก เช่นกันถ้าเราเป็นคนใหม่ๆอะค่ะ ยิ่งเราทำน้อยนะ แล้วเราทำช้านะ แล้วเราคิดเยอะ แล้วเราวางแผนมาก แล้วเราไม่ได้แบบเริ่มสักทีอะค่ะ มันจะไม่มีแรงเหวี่ยงที่จะทำให้เราขึ้นเนินได้อะ นึกออกไหม ฉะนั้นจึงเห็นหลายคนแบบคิดวนชื่อเพจอยู่นั่น นะคะ อะไรอีกนะคะ คิดคอนเทนต์วางแผนเอาไว้แล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้โพสต์อ่ะ จินก็เป็นคนหนึ่งนะ ซึ่งเมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ตอนนี้ก็ยังมีติดอยู่นะ แต่นะก็ดีขึ้นเยอะนะ ก็ทำต่อเนื่องอยู่ นะ ฉะนั้นแล้ว ให้เชื่อจินอย่างหนึ่งนะคะว่าในวันที่เราเริ่มเนี่ย นะคะ ต่อให้มันล้มกี่ครั้งก็ไม่มีใครจำเราได้หรอก ไม่มีใครจำคุณได้หรอกว่าคุณล้มคุณผิดพลาดไปกี่ครั้งอ่ะ เพราะคนไม่ได้สนใจเรื่องของเรามากเท่ากับเขาสนใจเรื่องของเขาเอง แต่วันหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จเรามีตัวตนนะคะ คนนะ นะคะ เขาถึงจะรู้สึกว่า เนี่ยอยากเดินตาม คนนี้คือไอดอล แล้วเขาจะไปแกะ ยิ่งเขามาแกะเห็นในส่วนที่มันเป็นร่องรอยระหว่างทางที่เราเดินมาว่าเราไม่ได้ perfect นะ เราก็มีล้มลุกคลุกคลานมีนั่นมีนี่ เชื่อไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่เขาอยากจะเป็นเหมือนเราได้อะ ฉะนั้นไม่ต้องรอ perfect นะเหมือนที่เขาบอกว่า ถ้าความสำเร็จมันง่ายเนี่ย มันก็ไม่มีเรื่องเล่าหรือไม่มีเรื่องราวอะไรที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครได้เลยได้ก่อนไหมคะเคยได้ยินเรื่องนี้ใช่ไหมนะ เออนะคะฉะนั้นเริ่มเถอะนะคะไม่ต้อง perfect เริ่มก่อนแล้วก็ค่อยปรับค่อยๆพัฒนาไป นะคะ อ่ะต่อไปข้อสี่นะคะเขาบอกว่าเปรียบเทียบตัวเองจนไฟหมด บางทีทำคลิปแรกไม่มีคนไลค์มีคนคอมเมนต์เลยมีคนเข้าถึง Facebook เสิร์ฟให้มีคนเข้าถึงแค่หลักสิบ ไม่ถึงยี่สิบด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แต่แต่แต่อีกเพจหนึ่งหรืออีกเพื่อนเราอะค่ะเขาทำปุ๊บโอ้โห แป๊บเดียวยอดวิวไปเป็นพันสองพันนะคะคนกดคอมเมนต์คนมีมาอะไรเยอะแยะอย่าง ก็ไปเปรียบเทียบตัวเองกับเขาแต่ลืมไปว่า เอาก้าวน้อยๆของเราไปเทียบกับก้าวที่ร้อยที่พันของเขาที่เขาทำก่อนอยู่หรือเปล่า นะคะถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นนี่คือโอ้โห เราจะไม่มีก้าวที่ร้อยก้าวที่พันได้เลยเพราะว่าเราเอาก้าวน้อยๆของเราไปเปรียบเทียบแล้วเราก็รู้สึกว่า เราหมดไฟแล้วอ่ะมันทำไม่ไหวแล้วเพราะเราไปนับแล้วเราเทียบตัวเองกับคนอื่นเขาอ่ะ นะคะฉะนั้นแล้วเอาใหม่นะคะมองที่ก้าวเรานี่แหละก้าวต่อก้าวค่อยๆทำไป นะเพราะเป้าหมายของเราคืออะไรคะคือต่อเติบโตอย่างต่อเนื่องไหมถ้าเติบโตอย่างต่อเนื่องมันก็คือการค่อยๆโตอ่ะมันเหมือนกับการปลูกเมล็ดอะค่ะ ถ้าเราหยอดเมล็ดไปแน่นอน อายกตัวอย่างปลูกแอปเปิล หยอดเมล็ดวันนี้มันพรุ่งนี้มันจะกลายเป็นต้นแอปเปิลที่เก็บผลขายเลยไม่ได้จริงไม่จริง มันก็ต้องผ่านการดูแลอ่าแตกเป็น อ่าต้นอ่อนขึ้นมาโอ้โหฟูมฟักกว่าจะเป็นต้นสูงระดับหนึ่งนิ้วสามนิ้วห้านิ้วสิบสองนิ้วโตขึ้นเป็นหนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรแล้วก็เป็นต้นไม้ใหญ่ที่ออกลูกออกผลเก็บผลผลิตขายอะไรเงี้ย มันต้องใช้เวลาด้วยนะ นะคะฉะนั้น ต้นทุนนะคะณ จุดที่เราเริ่มต้นน่ะเราอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับใครเพราะหลายคนเปรียบเทียบตัวเองว่าทำไมฉันถึงยังไม่เก่งยังไม่คล่องคิดคอนเทนต์ไม่ออกไม่รู้จะโพสต์อะไรอย่างเงี้ยในขณะที่คนอื่นทำไมเขาถึงทำได้ว่าหยิบนู่นนั่นนี่มาก็เป็นคอนเทนต์อย่างเงี้ยเนี่ยกำลังเอาตัวเองไปเปรียบเทียบ นะคะถ้าเป็นแบบเนี้ยไฟมันแน่นอนค่ะดับแน่นอนนะต่อไปข้อห้าค่ะก็คือไม่มีระบบแล้วยังไม่มีวินัยอีกนะคะซึ่งข้อนี้ Jin ก็เป็นอยู่ไม่มีระบบยังไงเช่นการทำคอนเทนต์แบบเนี้ยนะคะ จริงๆมันมีเครื่องมือที่มันตั้งโพสต์ตั้งอะไรล่วงหน้า ก็ไม่ได้ตั้ง หรือทำก็คือไม่มีบวกไม่มีวินัยเนาะอาทิตย์นี้อาจจะตั้งอาทิตย์หน้าหมดคอนเทนต์แล้วไม่ได้ตั้งอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีก็ด้นสดเลยนะคะ feeling ไหนมาก็โพสต์เลยอะไรเงี้ย อันเนี้ยน่าเป็นห่วงแล้วก็ลำบากนิดนึง นะคะดังนั้น วันไหนที่กำลังใจมาเยอะๆก็ทำเยอะซะโพสต์เอาโพสต์เอาอย่างเงี้ยพอวันไหนแบบรู้สึกท้อเหนื่อยนะคะ ก็ไม่มีสักโพสต์เลยสิบวันค่อยมาโพสต์ทีนึงอะไรเงี้ยโอ้แบบอย่างเงี้ยก็เจอเยอะนะฉะนั้นถ้าเป็นแบบ moment ประมาณนี้ค่ะล้มระหว่างทางแน่นอน confirm นะคะ confirm เลยเพราะอะไร เพราะว่า นะคะอยากให้มองเห็นภาพ คนที่เขา train กล้ามเนื้อหรือนักออกนักนักกีฬา ยิ่งเขาฝึกนะคะใช้กล้ามเนื้อไหนบ่อยกล้ามเนื้อนั้นจะแข็งแรงและโตขึ้นเช่นกัน ถ้าวันนี้ เราในฐานะเจ้าของธุรกิจ ออนไลน์หรือว่าทำอาชีพทำให้เป็นอาชีพเนี่ยนะคะเราอยากมีรายได้จากธุรกิจออนไลน์ คำถามคือเราจะทำทำหยุดหยุดอยู่แบบเนี้ย เมื่อไหร่มันจะมีพลังหรือมีกล้ามเนื้อของความสำเร็จหรือว่ามีรายได้หรือมีผลลัพธ์ให้เห็นนะคะ มันเป็นไปไม่ได้เลย ยากมาก นะคะและในขณะเดียวกันนะคะวันนี้คำว่าเจ้าของ นะคะในเมื่อเราบอกว่าเราคือเจ้าของธุรกิจออนไลน์ ไม่มีลูกน้องนะทำคนเดียวอาจจะเหงาเนาะอาจจะเงียบเนาะแต่สปิริตความเป็นเจ้าของอย่าลืมนะคะเราคือเจ้าของโอเคไหม นะนะคะเราคือเจ้าของนะ ฉะนั้นแล้ว ทำให้เต็มที่ค่ะ นะทำให้เต็มที่ นะคะ อ่าทำให้เต็มที่แล้วก็ วาง ฝึกให้มันวางระบบแล้วก็ฝึกให้ตัวเองมีวินัยเนาะ นะคะในการทำต่อเนื่องต่อไปข้อหกนะคะก็คือ เขาเรียกว่า เลือกวิธีผิดไหม มันจะเรียกว่าเลือกวิธีผิดก็ไม่ใช่แต่คือกำลังจะบอกว่า ไปตามกระแสอ่ะเหมือนอย่างตอนนี้เขาบอกว่า TikTok มาอย่างเงี้ยเราในขณะเดียวกันเราก็แบบเออคนไปทำ TikTok เยอะอย่างเงี้ย ก็เริ่มแล้วค่ะก็ไปทำกับเขา ไปทำกับเขาแต่ กลับมาดูตัวเองเฮ้ย เราไม่เป็นคนที่อย่างจินเนี่ยเห็นไหมตัดต่อคลิปอย่างเงี้ยไม่ได้มีความเพียรเรื่องนี้เนาะอะไรเงี้ยน่ะนะคะ มันก็จะฝืนใจทำได้ไม่นานค่ะสุดท้ายก็จะเลิก ฉะนั้นแล้ววิธีที่มัน work ที่สุด นะคะมันวิธีที่ work ที่สุด นะคะมันคือวิธีที่ตัวเราเองทำได้นานแล้วก็ถนัดที่จะทำ จินชอบทำในแพลตฟอร์มนะคะที่ทำคอนเทนต์ได้หลากหลายที่เรียกว่าบ้านฟ้าอย่างเงี้ยจะทำโพสต์ก็ได้ทำคลิปก็ได้ทำไลฟ์ก็ได้ รูปภาพก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะแล้วจินก็จะเชียร์ทุกคนว่าถ้าเราถ้าเป็นสไตล์แบบจินเนี่ยทำอันนี้ไปก่อนเลือกสักหนึ่งที่แล้วก็ทำให้มันแบบ ทำให้มันเป็นนินิสัยของเราก่อน ทำให้เราได้แบบผุดไอเดียใหม่ๆก่อนแล้วค่อยไปต่อยอดช่องทางอื่นก็ไม่สายค่ะ นะคะ แต่ในขณะเดียวกัน Jin ก็จะบอกว่าไปโผล่ทุกช่องทางไว้นั่นแหละ แต่ว่าให้โฟกัสหนึ่งช่องทาง นะคะ โอเคไหม ฉะนั้นวันนี้นะคะหกเหตุผลนี้ก็ลองดูนะคะ เราอยู่ในเหตุผลไหน ลองเช็คตัวเองค่ะ ถ้ากำลังมีอาการนะ หนึ่งในหกนี้ ก็ ถ้ายังอยากจะไปต่อแล้วอยากจะสร้างธุรกิจสำเร็จก็ต้องจัดการแล้วล่ะค่ะนะคะ อย่าให้มันแบบเป็นอาการนั้นต่อเนื่องนะ นะเป็นอาการแบบหนึ่งในหกนี้ต่อเนื่องนะคะนะฉะนั้นแล้ววันนี้ข้อดีหรือความโชคดีก็คือทุกคนมีสิทธิ์เริ่มต้น นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีผลลัพธ์และประสบความสำเร็จ ฉะนั้นแล้ว คนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยนะคะ มันคือ หนึ่งในคนที่ไม่ยอมล้มเลิกระหว่างทาง เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราเลิกทำไปอะค่ะ โอกาสแทบจะไม่มีแล้วอะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเรายังไม่หยุดนะ เราค่อยๆไปอะ เหมือนเดินวิ่งไม่ไหวก็เดินเอา เดินไม่ไหวก็คลืบไปคลานไป ขอให้พาตัวเองเคลื่อนที่ไปข้างหน้าค่ะ วันนี้อาจจะให้คะแนนความเก่งได้สักหนึ่งหนึ่งคะแนน วันต่อไปสองวันต่อไปสองจุดห้าวันต่อไปอาจจะกลับมาสองนิดนึงก็ได้อะอนุญาตแล้ววันต่อไปกระโดดไปสี่เลยอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้ นะคะ แต่สำคัญคือ เดินต่อไปอีกนิดนึงนะเพราะความสำเร็จของคุณอาจจะอยู่โค้งข้างหน้าก็ได้ นึกออกไหมคะ อาจจะอยู่โค้งข้างหน้าก็ได้ ใครจะไปรู้จริงไม่จริง นะคะ เอาล่ะ นะคะ ก็มาทดสอบไลฟ์นะคะ บน YouTube ประมาณนี้ นะ เอาไว้เดี๋ยวยังไงนะคะ ก็มาโผล่เป็นระยะแล้วกันเนาะนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าจะปิดตรงไหนนะ ยังไม่รู้เลยว่าจะปิดตรงไหนนะ แต่ก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะทุกคน เอาแล้ว ปิดยังไงเนี่ย